ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาชื่อน้อย น้อยเป็นเด็กที่ไม่ชอบทำงาน ชอบนั่งเล่นใต้ต้นไม้ ดูเมฆลอยไปมา แล้วก็คิดฝันว่า ถ้ามีข้าวสุกลอยลงมาจากฟ้าได้ก็คงดี เราจะได้นั่งกิน ไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลย วันหนึ่ง ในขณะที่น้อยกำลังนั่งเกาหัวอย่างขี้เกียจ แม่ของเขากำลังตำข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน เสียงครกตำดังตึ้งตึ้งตึ้งดังไปทั่ว น้อยทำหน้าเบ้แล้วพูดขึ้นว่า แม่จ๋า ทำไมต้องมาตำข้าวให้เมื่อยมือ ข้าวเปลือกก็เป็นข้าวอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องตำให้ยุ่งยากเลย แม่เงยหน้าขึ้น มองลูกชายที่นั่งขาพาดราวระเบียงอย่างสบายใจ แล้วก็ยิ้มก่อนจะตอบว่า ถ้าไม่ตำ ข้าวก็ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่แบบนี้นะลูก แล้วเจ้าจะกินได้หรอ น้อยนั่งคิด เขามองไปที่กระด้งข้าวเปลือก เม็ดข้าวสีทองยังมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ เขาหยิบขึ้นมาหนึ่งเม็ดแล้วลองเคี้ยว วู้ แข็งเป็นหินเลย เขารีบทายทิ้งอย่างรวดเร็ว แม่หัวเราะเบาๆ แล้วพูดต่อว่า เห็นไหมลูก ถ้าข้าวไม่ผ่านการตำ ไม่ผ่านความลำบาก มันก็ยังเป็นข้าวเปลือกที่กินไม่ได้อยู่ดี ก็เหมือนชีวิตคนเรานั่นแหละ ถ้าไม่ผ่านความยากลำบากบ้าง ก็ไม่เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็ง เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อเรียกให้น้อยไปช่วยเกี่ยวข้าวที่นา น้อยร้องลั่น ขยี้ตาอย่างขี้เกียจสุดชีวิต นี่มันวันหยุดของเขานะ ทำไมต้องไปทำนาด้วย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลี่ยงไม่ได้ น้อยเดินลากเท้าตามพ่อไปยังทุ่งนา ทุ่งข้าวสีทองอร่ามไหวตามสายลม เหล่านกกระจิบกระโดดไปมาอย่างร่าเริง ในขณะที่น้อยเอง ยืนเซื่องซึมเหมือนหุ่นไล่กา เอ้า จับเคียวแล้วเกี่ยวข้าวแบบนี้ พ่อสาธิตให้ดู จากนั้นก็ยื่นเคียวให้กับเขา น้อยลองจับแล้วเกี่ยวบ้าง แต่เขาเกี่ยวแบบขอทีไปที จนข้าวพันกันยุ่งเหยิง เขากรีดร้องลั่น ข้าวเกี่ยวโดนแขนไปหลายเส้น ทำให้เกิดรอยแดงไปหมด มันเป็นแบบนี้แหละลูก ต้องอดทนหน่อยนะ พ่อพูดพร้อมกับหัวเราะ แต่สำหรับน้อยแล้ว นี่มันไม่สนุกเลยสักนิด เขาทิ้งตัวลงกลางคันนา ถอนหายใจเหนื่อยก่อนจะบ่นออกมาว่า ทำไมพ่อไม่ขายควายไปซื้อข้าวมาเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้ พ่อหันมามองน้อย แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ถ้าลูกไม่เคยลงมือทำงานหนัก ลูกจะไม่มีวันเข้าใจคุณค่าของข้าวสักเม็ด เหมือนข้าวเปลือก ถ้ามันไม่ผ่านแดด ผ่านฝน ผ่านลมแรง มันก็จะไม่มีวันเติบโตเป็นข้าวที่งดงามได้ คืนนั้นลมพัดเย็นสบาย น้อยนอนอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้าน ดวงตาจ้องมองข้าวเปลือกในกระด้งที่แม่เพิ่งตากเอาไว้ ตอนแรกมันก็เป็นแค่ข้าวเปลือกธรรมดาธรรมดา แต่พอจ้องไปนานๆ เขากลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมากระซิบกับเขา เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะ น้อยสะดุ้ง รีบขยี้ตาตัวเองแรงๆ แล้วมองไปที่กองข้าวเปลือกอีกที เราหูฝาดไปเองหรือเปล่า แต่แล้วจู่ๆ ข้าวเปลือกเม็ดหนึ่งก็ค่อยๆลอยขึ้นมา มันกระพริบวิบวับเหมือนมีแสงบางอย่างอยู่ในนั้น น้อยตกใจอ้าปากค้าง รีบกระโดดหนี เจ้าเป็นใคร ข้าวเปลือกไงล่ะ ฮะ ข้าวเปลือกพูดได้ด้วยหรอ ข้าวเปลือกพยักหน้าแล้วพูดต่อว่า ใช่แล้ว เราอยากให้เจ้าฟังเรื่องราวของเราสักหน่อย ว่ากว่าจะมาเป็นข้าวเปลือกแต่ละเม็ด มันไม่ง่ายเลยนะ ม้อยขมวดคิ้วแล้วมันยังไงหรอ ข้าวเปลือกยิ้ม ก่อนจะเริ่มเล่าว่า เราเกิดขึ้นจากต้นข้าวที่ยืนตากแดดมานานหลายเดือน ทนฝน ทนลม ทนแมลงกัดกิน กว่าจะเติบโตมาได้ก็เกือบจะไม่รอด พอเราโตเป็นเมล็ดข้าว ชาวนาก็มาเกี่ยวเราออกจากต้น บางเมล็ดก็หล่นร่วงไปตามทุ่งนา บางเมล็ดก็ถูกนกจิกกินไปต่อหน้าต่อตา แต่อย่างพวกเราที่รอดมาได้ ก็ต้องถูกตากแดดจนแห้ง แล้วถูกตำ ถูกฝัดเปลือกออก ถึงจะกลายเป็นข้าวสารที่คนเขากินกัน น้อยทำหน้าหนักใจ โอ้โห ฟังดูเหนื่อยกว่าที่ข้าคิดอีกนะ ก็ใช่นะสิ เพราะงั้นกว่าที่เจ้าจะได้กินข้าวสวยๆในจาน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ น้อยนิ่งไปสักพัก จู่ๆเขาก็รู้สึกว่า ข้าวที่เขาเคยคิดว่าเป็นแค่ของธรรมดาธรรมดา กลับมีคุณค่าขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเราเป็นข้าวเปลือก เราจะทนได้ขนาดนี้ไหมนะ ข้าวเปลือกมองหน้าน้อยแล้วยิ้ม ก่อนจะพูดทิ้งท้ายไว้ว่า จำไว้เถอะน้อย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็ต้องอดทนให้ถึงที่สุด หลังจากคืนนั้นที่ข้าวเปลือกพูดกับเขา เขาก็เริ่มมองต่างจากเดิม จากที่เมื่อก่อนข้าวเปลือกก็แค่เมล็ดเล็กๆไร้ค่า ถูกเหยียบไปมาก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้น้อยรู้แล้วว่ามันต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะเป็นข้าวที่เรากิน แต่มันก็แค่ข้าวเปลือก มันจะเข้าใจอะไรเกี่ยวกับความลำบากของคนอย่างเรากันนะ น้อยบ่นกับตัวเอง ก่อนที่จะมองไปที่ยุงข้าวที่เต็มไปด้วยข้าวเปลือก แม่เดินมาพร้อมกับกระบุงใบใหญ่ แม่ถอนหายใจยาวๆแล้วพูดขึ้นมาว่า งานยังไม่เสร็จเหลืออีกเยอะเลยนะน้อย วันนี้ต้องเอาข้าวเปลือกไปสีแล้วล่ะ สีข้าวหรอ ใช่สีลูก ถ้าเราไม่สีข้าว เราก็จะไม่มีข้าวสารหุงกินไง น้อยจำใจเดินตามไปที่ลานสีข้าว บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยเสียงดัง จากครกกระเดื่องที่ตำข้าวเปลือก คนเฒ่าคนแก่ช่วยกันตำข้าวอย่างขมักเขม้น พ่อจับมือเขาให้ลองจับสากไม้แล้วบอก ลองตำดูหน่อย น้อยยกไม้ตำข้าวอย่างกลัวๆ แล้วก็แทกลงไปกับข้าวเปลือก เมื่อยแขน น้อยร้องลั่น ยังไม่ทันไรเหงื่อก็ไหลซึมเต็มตัว คนแก่ที่ยืนข้างๆหัวเราะ เอ็งยังต้องฝึกอีกเยอะนะน้อย สีข้าวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอก แต่แทนที่น้อยจะถอดใจ เขากลับนึกถึงคำพูดของข้าวเปลือกขึ้นมา ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็ต้องอดทนให้ถึงที่สุด เขาออกแรงตำข้าวต่อไป แม้แขนจะเมื่อย แม้เหงื่อจะไหลเต็มตัว แต่เขาก็ไม่หยุด หลังจากที่น้อยช่วยตำข้าวจนแขนแทบจะหลุด เขาก็รู้แล้วว่ากว่าข้าวเปลือกจะกลายเป็นข้าวสารให้เราได้กินนั้น มันไม่ง่ายเลย เย็นวันนั้นแม่เอาข้าวสารที่ได้ไปสาวน้ำแล้วหุงในหม้อข้าว น้อยนั่งมองไฟจากเตาถ่านที่ค่อยๆแผดไอร้อนส่งขึ้นมา ข้าวสารที่อุตส่าห์ตำมา ตอนนี้กำลังโดนทดสอบอีกครั้ง มันต้องผ่านไปอีกเหรอเนี่ย เขาพูดคนเดียวกับตัวเอง พ่อเขาหัวเราะเบาๆ แน่นอนสิลูก แค่ผ่านครกตำข้าวยังไม่พอ ถ้าไม่ผ่านไฟให้สุกก็ยังกินไม่ได้อยู่ดี น้อยนั่งมองหม้อข้าวด้วยความรู้สึกใหม่ ข้าวสารที่เคยเป็นข้าวเปลือก ตอนนี้กำลังแปรสภาพเป็นข้าวสวยหอมๆ พร้อมกิน มันต้องอดทนอีกครั้ง อดทนให้ถึงที่สุด ถึงจะกลายเป็นข้าวที่มีค่าได้ เวลาผ่านไป ข้าวสวยร้อนๆถูกตักใส่จาน แม่ยกสำรับอาหารมาวางตรงกลางวง น้อยตักเข้าปากคำแรก หู หวานจัง พ่อหัวเราะ หวานสิ ก็เพราะลูกเป็นคนตำเองนี่ น้อยยิ้มออกมา เขาเข้าใจแล้วว่า ความอร่อยของข้าวไม่ได้อยู่ที่รสชาติ แต่อยู่ที่ว่าเราผ่านอะไรมันมาบ้าง ก็เช่นเดียวกันกับชีวิต ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่เราอดทนอะไรมาต่างหาก น้อยมองดูข้าวในจาน แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเอง วันนี้เขาได้บทเรียนสำคัญไปอีกหนึ่งบทแล้ว